ความตระหนี่ขวางกั้นการทำให้แจ้งซึ่งมรรคผล ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่ละธรรมห้าอย่างบุคคลจึงไม่ควรเข้าอยู่ซึ่งปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผล ธรรมห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ ความตระหนี่อาวาส ความตระหนี่ตระกูล ความตระหนี่ลาภ ความตระหนี่วรรณะ ความตระหนี่ธรรม ความตระหนี่คือมลทิน ภิกขุทั้งหลายมลทินแปดประการนี้มีอยู่ แปดประการเป็นอย่างไร คือ มนมีการไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน ความไม่หมั่นเป็นมลทินของเรือน ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณ ความประมาทเป็นมลทินของผู้รักษา ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ อกุศลธรรมอันเป็นบาปเป็นมลทินแท้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เราจะบอกมลทินที่ยิ่งกว่ามลทินนั้น คืออวิชชาเป็นมลทินอย่างยิ่ง เหตุให้ไปนรกสวรรค์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการและไม่ละมลทินสามประการย่อมจะถูกเก็บไว้ในนรกเหมือนถูกขังฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้ทุศีลและไม่ละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล สอง เป็นผู้ริษยาและไม่ละมลทินแห่งความริษยา สาม เป็นผู้ตระหนี่และไม่ละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้และไม่ละมลทินสามประการนี้แลจะต้องตกนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละมลทินสามประการย่อมจะประดิษฐานบนสวรรค์เหมือนถูกนำเอามาวางไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง เป็นผู้มีศีลและละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล สอง เป็นผู้ไม่ริษยาและละมลทินแห่งความริษยา สาม เป็นผู้ไม่ตระหนี่และละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้และละมลทินสามประการนี้แล ย่อมจะต้องได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกับเชิญไปวางไว้ฉะนั้น วิบากของคนตระหนี่และไม่ตระหนี่ เทวดาทูลถามว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น เขาดีแต่ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของคนพวกนั้นจะเป็นเช่นไร และสัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ว่าเขาทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือยมโลก ถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ก็เกิดในสกุลคนยากจน ซึ่งจะหาผ้า อาหาร ความร่าเริง และความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้นต้องประสงค์สิ่งใดแต่ผู้อื่น เขาย่อมไม่ได้แม้สิ่งนั้นสมความปรารถนา นั่นเป็นผลในภพนี้ และภพหน้าก็ยังเป็นทุคติอีกด้วย เทวดาทูลถามว่า ก็ข้อนี้ข้าพระองค์เข้าใจชัดอย่างนี้ แต่จะทูลถามข้ออื่นกับพระโคดม ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ถ้อยคำ ปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้า วิบากของชนเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร และสัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะรู้ความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดในโลกนี้ได้ความเป็นมนุษย์แล้ว รู้ถ้อยคำ ปราศจากความตระหนี่ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นผู้มีความเคารพแรงกล้า ชนเหล่านั้นย่อมปรากฏในสวรรค์อันเป็นที่อุบัติ หากถึงความเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในสกุลที่มั่งคั่ง ได้ผ้า อาหาร ความร่าเริง และความสนุกสนานโดยไม่ยาก พึงมีอำนาจแผ่ไปในโภคทรัพย์ที่ผู้อื่นหาสะสมไว้ บันเทิงใจอยู่ นั่นเป็นวิบากในภพนี้ ทั้งภพหน้าก็เป็นสุคติ ทรัพย์ในอริยวินัย นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศรัทธา ภิกขุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่า ทรัพย์คือศีล ภิกขุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เรียกว่า ทรัพย์คือสุตตะ ภิกขุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปัน นี้เรียกว่า ทรัพย์คือจาคะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันหยั่งถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้แลทรัพย์ห้าประการ ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคต ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงามอันพระอริยะชอบใจสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมเนืองๆเถิด ทรัพย์ในอริยวินัย นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายทรัพย์เจ็ดประการเหล่านี้มีอยู่ เจ็ดประการเป็นอย่างไร คือ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตตัปปะ ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าทรัพย์คือศรัทธา ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าทรัพย์คือศีล ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือหิริเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความละอาย คือละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ละอายต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันเป็นบาปนี้เรียกว่าทรัพย์คือหิริ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือโอตตัปปะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความสะดุ้งกลัว คือสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันเป็นบาป นี้เรียกว่าทรัพย์คือโอตตัปปะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เรียกว่า ทรัพย์คือสุตตะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันหยั่งถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้แลทรัพย์เจ็ดประการ ทรัพย์คือศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะและปัญญาเป็นที่เจ็ด ทรัพย์เหล่านี้มีแก่ผู้ใดเป็นหญิงหรือชายก็ตาม บัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ยากจน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและการเห็นธรรม ประโยชน์ของการสร้างวิหาร ข้าพระพุทธเจ้าต้องการบุญต้องการสวรรค์ ได้ให้สร้างวิหารหกสิบหลังนี้ไว้แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไรในวิหารเหล่านั้นพระพุทธเจ้าข้า คหบดี ถ้าเช่นนั้นเธอจงถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มาเถิด ราชคหเศรษฐีทูลรับพระพุทธดำรัสแล้ว ได้ถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา จากนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำอนุโมทนาดังนี้ วิหารย่อมป้องกันหนาวร้อนและสัตว์ร้าย นอกจากนั้นยังป้องกันงูและยุง ฝนในสิสิระฤดู นอกจากนั้นวิหารยังป้องกันลมและแดดอันกล้าที่เกิดขึ้นได้การถวายวิหารแก่สงฆ์เพื่อหลีกเร้นอยู่เพื่อความสุข เพื่อเพ่งพิจารณาและเพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแลคนผู้ฉลาด เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตนพึงสร้างวิหารอันรื่นรมให้ภิกขุทั้งหลายผู้พหูสูตรอยู่ในวิหารนี้เถิด อันหนึ่ง พึงมีใจเลื่อมใสถวายข้าวน้ำผ้าและเสนาสนะอันเหมาะสมแก่พวกเธอ ในพวกเธอผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขารู้ทั่วถึงแล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพานในโลกนี้ จาคานุสติ มหาราชอีกประการหนึ่ง พระองค์พึงทรงระลึกถึงจาคะของตนว่า เป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอ ที่เรามีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันในหมู่สัตว์ ผู้ถูกมลทินคือความตระหนี่กลุ่มรุม มหาราช สมัยใดอริยสาวกระลึกถึงจาคะ สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม ไม่ถูกโทสะกลุ่มรุม ไม่ถูกโมหะกลุ่มรุม สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมดำเนินไปตรง มหาราช อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภจาคะ ย่อมได้ความรู้อรรถ ย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม ปีติย่อมเกิดแก่อริยสาวกผู้มีความปราโมทย์ กายของอริยสาวกผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบ อริยสาวกผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข จิตของอริยสาวกผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น มหาราช อริยสาวกนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ถึงความสงบอยู่ในหมู่สัตว์ผู้ถึงความไม่สงบ เป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในหมู่สัตว์ผู้มีความพยาบาท เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมเจริญจาคานุสติ มหาราช พระองค์พึงเจริญจาคานุสตินี้แม้เมื่อเดินอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อยืนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนั่งอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อกำลังทำงานอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนเบียดบุตรอยู่บนที่นอน เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน เหตุในการให้ทาน นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย การให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่ แปดประการเป็นอย่างไร คือ บางคนหวังได้จึงให้ทาน บางคนให้ทานเพราะกลัว บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจักให้ตอบแทน บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากิน ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร บางคนให้ทานเพราะนึกว่า เมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลการให้แปดประการ เหตุในการให้ทาน นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ทานวัตถุแปดประการเหล่านี้มีอยู่ แปดประการเป็นอย่างไร คือ บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลง บางคนให้ทานเพราะกลัว บางคนให้ทานเพราะนึกว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายายเคยให้มาเคยทำมา เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้วเมื่อตายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมเลื่อมใส ความเบิกบานใจความดีใจย่อมเกิดตามลำดับ บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลทานวัตถุแปดประการ